เฮ้ยโยสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MosSuper นะครับ และเราก็อยู่เกม Resident Evil ภาคที่ห้านะครับ part ที่สิบแล้ว โอเค let's go ระเบิดปืนปืนกล โอเค เต็มแล้วช่องกู <laughs> เอาก่อน
Thanks.
เอาไป
I owe you one.
เอาระเบิดนี่มา โอเค
Use this. Take this.
แลกกันก็สิ้นเรื่อง โอเค โอเค มีอะไรไหมข้างหน้า เช็ค เช็คก่อน Let's go ขวา ซ้าย ซ้าย ขวาหน้าหลังกระดึบกระดึบ รู้อยู่แล้วนี่เราก็ต้องไป โอเค ต้องระวังแสงอาทิตย์ วิ่งเลย
Impressive. They appear to be focusing sunlight into a laser-like beam.
ตรงนี้พี่เบิ้มจะมีนะครับ โอเค พกปืนแม่งเลย ยูฮู โอ้ย ยิงเราจากตรงไหนอ่ะ อ๋อ อุ้ย โอ้ย น่ารำคาญจริง ยิงตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก่อน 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 ยิง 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 แล้วก็เก็บไว้สไน นี่ไง ยิงซ้อนกัน สอยเก่งนะ สอย โอ้ย ใจเย็นช้าๆ สอยเก่ง เฮ้ย สมหมดไวจริง ก็สอยเก่งนัก ไหนตัวหนึ่ง ไหนตัวหนึ่ง ไหน เดี๋ยวไหน ขอ ไม่ให้กระทืบเลยนะ โอ้โห สองนัดรวด เก็บก่อน ไปไปต่อเลย เดี๋ยวพี่เบิ้มมาใช่ไหมครับ เรารู้นะ เก็บปุ๊บมาปั๊บ ไม่ง่ายแล้วฮะ โอเค เช็คของก่อน ปึ๊บ นั่นไง เอา ได้แล้วหนึ่งชิ้น ไหน อยู่ไหนจ๊ะ พี่เบิ้มอยู่ไหน อืม อืม พี่เบิ้มอยู่นี่ วิ่งมาพี่เบิ้ม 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 เฮ้
You grab it. Okay.
เฮ้ย ใครสอนให้กระโดด ใครสอนให้กระโดดตบ แม่ลุกขึ้นไวนะ โอเค
Use this.
ขอบคุณครับ Thanks to the health โอเคได้แล้วหนึ่งอัน เตรียมตัวหลบแสง ข้างหน้าเราไปได้ไหม ไปไม่ได้เราก็ไปทางนี้อึ๊บ วิ่งไปไม่ได้วิ่งแล้วก็โดนแน่โอเค ไปทางนี้ก่อน อึ๊บ ไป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  ยิงมาแล้ว หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน ไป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  ปึ๊บ โดนไหม โอเคไม่โดนรีบไปเจ็บป่ะ โอ้ย อืมอืม อืม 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 หัวขาดไปดิ มีไอ้ดอกให้เราไหมไม่มี โอ้เพียบเลย ใส่กระสุนรอแม่ง มาสิพี่ ยิงยิงยิง เฮ้ยโดน โอ้โห กระสุนหมดโทษเจ็บว่ะ โทษโทษอืมอืม หนึ่งนัด สายลอยหลังเหรอสายลอยหลังเหรอ สายลอยหลังเหรอ อัปเปอร์คัต อ้าว มาตรง หมด ตัวลูกซอง บอกว่าอยู่เว้ย เก็บ
Come on! Roger. Take it. Roger. Come on! Roger. Come on! Roger. You grab it. Roger.
อุ้ย ขยันนี่แน่ เก็บ กระสุนสไนเก็บ ชิ้นส่วนที่สอง Earth Ember
Good work.
Good work.
You need to be careful.
เราจะพูดจริง กระสุนสไน เก็บเรียบร้อยโอเค มันไม่มีให้ส่อง มีให้ส่องไหมตรงนี้ ปึ๊บ ดูดิว่ามันส่องได้ปะ ไม่ โดนโอเค thank you ทีนี้ก็ไม่มีอะไรมาขวางเราแล้ว โอเคเก็บ
Take it. Okay.
Take it.
You grab it. Roger. I need ammo. Take this. Thanks. Thanks, partner.
ขอกระสุนพวกหน่อย
I need ammo. Take this.
โอเค
I need ammo. Take this.
thank you
Thanks.
เดินสบายเลยรอบนี้โอเค อันนี้มีอะไรก็จำดาว ตรงนั้นล่ะตรงนั้นเราส่องได้ปะ ส่องได้ไหม มองเห็นไหม มองเห็นแต่เพชร นั่นล่ะอันนี้ มีอะไรให้เราไหมตรงนี้ ไม่มีเราไม่มีกระสุนนี้ด้วยเสียดาย ตรงนี้เราส่องได้ไหม ปึ๊บ ไม่มี ตรงนี้ทางแอบ ตกใจเชียวว่า ตรงนี้ตรงนี้เราส่องได้ไหม เฮ้ย อืม เฮ้ย อะไร ตกใจหมด อยู่ดีเว็บก็เด้ง What the มันมีความหมายแน่จะให้เรามาตรงนี้ ไม่มี <laughs> ปะโถ แล้วเราก็ลุ้น เนี่ย มันจะยิงได้ไหมเนี่ยตรงนี้ แอบเลยแล้วกัน ใช้นี่เป็นประโยชน์ดีกว่า โดน มีประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ย โดน ขอใช้ประโยชน์จากอันนี้หน่อย ตรงนี้ไม่มี มีให้ยิงไหม ปาระเบิดได้ไหม นี่เนี่ย ถึงป่ะ ไม่ถึง รอ ปึ๊บ โดนไหม ไม่ถึง เดี๋ยวว่าถอยมาก่อน ไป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  แล้วก็หลบก่อน เชฟว่าถอยดี เร็ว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 เชฟว่าเร็ว โอเค ตรงนี้โยนยิงได้ไหม นี่ไง เราเห็นนาย I see you นี่ไง โอเค และเราจะไม่มีอะไรมาป้องกันเรา <laughs> โอเค ชื่อว่าดูแลตัวเองนะ โอเค เดี๋ยวเรายิงคุ้มกันให้ ไปเชฟว่า เสยรัวๆไปเลย ใส่กระสุน โอเค รีบมา อุ้ยอื้อหือ ยิง ยิงรัวๆเราอยากได้เพชรจากนายขอ เสยหน่อย ขอเสยหน่อย เสยหน่อย เฮ้ยกระสุนหมด เฮ้ยกระสุนหมดอีกนี่ ขอ เสยหน่อย เสยหน่อย เราชอบเสย นี่เนี่ย เมื่อไรจะตายเมื่อไรจะตาย เมื่อไรจะตาย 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 โอเค โอ้โหกระสุนจะหมด สมัยปืนพก ตายยากตายเย็นจริงนะเรา โอเคกระสุนแมกนัมเหรอโอเค ไปเดินสบายใจครับไม่มีเลเซอร์มายิงเราแล้ว โอเค let's go ไหทองคำปึ๊บ กระสุนพก
Roger. Come on. Okay.
โอเคเราขอ
Thanks, partner. I need ammo. Use this.
เทไปเลย โอเค ยาวไปยาวไป อึ๊ส อึ๊ส ประตูเปิด ซ้ายขวาไม่มี มีข้างหน้า ซ้ายขวาไม่มีเหมือนเดิม ปึ๊บ โอ้ยสองนัดสามนัด ตึ๊ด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 ไม่นำเดี๋ยวไปเก็บ เก็บ ซ้ายขวา ไม่มีโอเคไป ทำไมดูกว้างๆโอเค เช็ค มีอะไรไหม ไม่มี ขอบคุณครับ บนล่ะ ไม่มี ข้างบน เช็ค เช็ค ซ้าย ไม่มี ขวาไม่มี โอเค ไป ลงไป ไม่มีอะไร โอ้ มันยั่วยวนเหลือเกิน ขอโทษครับ มีอะไรไหม ไม่มี โอเค เลเซอร์
I see. There's a trick to getting out of here.
หลีกดิ
Tread carefully. Those beams are dangerously focused.
มันมีอะไรอยู่ข้างบนด้วยใช่ไหมเก็บว่าไม่เก็บเพชรให้เราเลย เอ่อ ฉีดไปนี่ ไม่เข้ามานี่ โอเค ไปเลย let's go เก็บเพชรหรือยังเนี่ย
Looks like it worked. Are we finished?
อันที่สอง นี่ต้อง ถีบ
That pillar's in the way, but I think we can knock it over.
มีอะไรไหมเช็คก่อน อ๋อโอเคเก็บให้เราแล้ว ต้องดูเราต้องดู อ่า จะยิงให้มันโดนตรงนั้น ปุ๊บ ยิงไปนู่น ปึ๊บ โอเค แล้วก็อันนี้ ถ้าอันนี้จะส่อง ส่องไปนี่ ปึ๊บขวาเลยแล้วกัน แล้วเจ้านี่ จะส่องไปแบบนี้ ลองดูนะ แบบนี้ดีกว่า เฮ้ย ก็โดนเราดิ ลบก่อน โอเค ทิป แล้วก็ทิป เย้ เธอไม่ได้กดเธอไม่ได้ช่วยเราเลยไม่ต้องมาบอกว่าแน็กเลย อันนี้มันมีสมบัติด้วย เอ่อ พอเปิดเลยได้ไหม เปิดเลยก็บ่ได้ อ๋อเปิดได้เปิดได้ โอเค ประตูเปิด นี่ไง นี่ไง อุ้ยอืม อืมอืมอืม อืม ใส่กระสุน ตัวเปิดแล้ว มันก็ต้องให้เรากดอยู่ดีอะเราเปิด ไม่ใช่ตอนนี้ โอเคเก็บเองก็ได้ เอ่อซ้าย ตรงนี้เป็นประตูอะไร อ๋อ นี่เป็นประตูต่อไป โอเค เราต้องทำยังไงก็ได้ ให้ เฮ้ย ไม่สังเกตไม่เห็นเลยเนี่ย เอ่อ ต้องให้ไปยิงอันนี้ก่อน ซึ่งนี้ไปนี้ อันนี้ยากจะยากหน่อย ผมจำไม่ได้ ไอ้ขับรถซีเรียส ปึ๊บ อย่างนี้ ปึ๊บ โอเค ลองดูนะครับ ไม่ได้นานจำบ่ได้ ปึ๊บ ยิง อ๋อ ไม่โดน ต้องไปตรงนู้น ปึ๊บ อ๋อ ไม่เอา เราไม่ไปนี่ก่อน โอเค ปริศนานะครับ พาร์ทนี้ ปึ๊บ โอ้เย่ แล้วเราก็ ไปเก็บของกัน ว้าว นี่ไงกูว่าแล้ว นี่ไง นี่ เอาไข่มา เอาไข่มา อืม กินแม่งเลยมันไส้ กระสุนเป็นพกเงินไข่ ไข่ กินต่อ อ้วก อืมสดชื่น เข้ามาทำไมเนี่ย แล้วก็อีกทางหนึ่ง อีกทางอยู่ไหน ทางอยู่นี่ แมลงทองแมลงทอง โอเค แล้วเราก็ต้องไป ต้องให้แสงยิงเข้าไปทางนี้ ใช่แล้ว ใช่ไหม โอเค แต่เราออกไม่ได้ <laughs> ปึ๊บ ซึ่งเราจะต้อง หมุนตัวนี้ไป แล้วก็ หมุนตัวนี้ โอเค แล้วก็หมุนกลับ โอเค come on เดี๋ยว อ่า เอาละเราทำได้ ทำได้เลยจ้าเชฟว่าจัง Yeah วู้ฮู้ เช็คของ ระเบิดออกมา โอเค part นี้เป็น part ทำแก้ไขปริศนาล้วนๆ โอเค น่าจะ น่าจะลุยกันต่อ ลุยยิงกันต่อ part หน้า โอเค จบแล้ว เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับ part นี้ สวัสดีครับ